สวัสดีค่ะ
Drag Queen ออกมาทำไมครับวันนี้
เราก็จะมาเรียกร้องนะคะความถูกต้องเนาะเพราะว่าเราก็เป็นส่วนหนึ่งของสังคมเราต้องการ
ค่ะ ใช
ขอบ่สวัสดีค่ะ
อ่ะเดี๋ยวคุณแม่ชื่ออะไรคะสัมภาษณ์หน่อยได้ไหม
เออ ชื่ออะไรคะสัมภาษณ์หน่อยได้ไหมคะเราก็อยากจะมาเรียกร้องนะคะความเท่าเทียมเพราะว่าเราก็เป็นส่วนหนึ่งของสังคม
ใช่ ค่ะ
เราเป็นส่วนหนึ่งของ แอล จี บี ที คิว แล้วก็ทุกสิ่งทุกอย่างก็คือเราเป็นเป็นก็คือเป็นมนุษย์คนหนึ่งอะค่ะอยากจะมาเรียกร้องในสิ่งที่มันถูกต้องแล้วก็ประเทศไทยควรที่จะต้องมี
ค่ะ ใช่ แล้วเราก็อยากให้ทุกคนได้รู้ว่าเราก็อยากเป็นส่วนหนึ่งเหมือนกันที่การที่เอ่อในการที่จะมาร่วมในวันนี้ด้วยใช่ค่ะ
มาเพื่อแสดงจุดยืนนะฮะ
ใช่
Drag Queen คือใครอธิบายนิด
Drag Queen คือการสร้างสรรค์ผลงานศิลปะผ่านการแต่งตัวค่ะเราเป็นคนที่แต่งตัวเลียนแบบเพศตรงข้ามเพื่อแสดงศิลปะ
ค่ะ ค่ะ
แต่ละคนก็จะแสดงศิลปะออกมาในรูปแบบที่แตกต่างกันผ่านทางการแต่งกายผ่านทางการแสดงบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ การแสดงบ้างหรือว่าทำชุดบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะมีหมดเลย
ใช่มันก็คืองานศิลปะแขนงหนึ่ง
การต่อสู้หรือว่าการเคลื่อนไหวทางการเมืองเนี่ยจะมีกลุ่ม แอล จี บี ที ออกมาอยู่ด้วยตลอดเวลา
ใช่
ใช่ค่ะ
มองเห็นพลังหรือซอฟต์พาวเวอร์ของ แอล จี บี ที ยังไงอยากจะบอกประชาชนยังไงบ้างครับ
แต่จะบอกว่าเรามีเป้าหมายที่จะยืนเคียงข้าง
กับทุกคนเหมือนกัน
กับทุกๆคนนะคะวันนี้ได้ออกมาแสดงจุดยืนแล้วเราก็ดีใจ
ใช่ ค่ะ
ที่ประเทศไทยเราเริ่มจะมีความเท่าเทียมมากขึ้นเราเห็นการที่มีสสเป็นกลุ่มเพศทางเลือก
ค่ะ
ในที่ว่าจะเป็น แอล จี บี ที อะไรต่างๆทั้งหมดทั้งมวลมันจะมีความเท่าเทียมเกิดขึ้นในสังคมไทยจริงๆเรารู้สึกว่ามีความปลาบปลื้มและก็ยินดีมากๆเลยค่ะ
ให้ฝากคนละประโยคนิดนึงครับ คนละคนละประโยค
ประยุทธ์คะออกไปได้แล้วค่ะ ประเทศชาติจะได้เจริญค่ะ ขอบคุณค่ะ
ทำวันนี้ ให้มันดีที่สุด ถ้าทำไม่ได้ออกไปนะคะ
เออ
เหมือนเราเป็นนายจ้างอะค่ะถ้าสมมุติว่าลูกน้องหรือว่าคนที่เขาทำงานให้เราเขาทำงานไม่ดีเราก็ต้องเลิกจ้างเนาะออกไปค่ะ
และทุกอย่าง
ครับ
ขออีกอันหนึ่งได้ไหมคะทุกอย่างที่เราสามารถเห็นในวันนี้ได้คือความสามัคคีของแต่ละคนเลย เพราะว่าทุกคนออกมาร่วมด้วยช่วยกัน อย่างทำที่ว่าไทยช่วยไทยทำไทยเจริญค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ